เรื่องของกองภาษีที่เราแนะนำนะครับจะมีอยู่3 category ก็คือว่ามี Class SSF RMF แล้วก็ Thai ESG นะครับจะแบ่งตามความเสี่ยงของ นักลงทุนนะครับก็คือถ้าเป็นนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำเนี่ยจะอยู่เป็น Conservative เราก็จะแนะนำ KFIX Plus SSF นะครับตัวคูปองอยู่ประมาณสัก 2.24% นะครับ ถ้าเป็น RMF จะเป็น KFI RMF นะครับตัว yield จะอยู่ที่ประมาณสัก 2.91% แล้วก็ถ้าเป็นกอง Thai ESG จะเป็น K-ESGSI Thai ESG นะครับ yield ประมาณ 2.6% อันนี้ก็คือเน้นลดหย่อนภาษีเป็นหลักนะครับตัว return อาจจะได้ไม่เยอะแต่ว่าเงินต้นเนี่ยถ้าถือประมาณ1ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ยังน่าจะอยู่ครบนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นกองผสมนะครับก็จะเป็นกองตัว KG Income นะครับเป็นการผสมตราสารหนี้แล้วก็หุ้นทั่วโลกนะครับมีทั้งคลาส SSF แล้วก็ RMF นะครับแล้วก็จะเป็นกองของตัวไทย ESG เนี่ยจะมีกองออกใหม่นะครับเป็นตัวกอง Balance 30 ก็คือจะลงหุ้นไทยที่มี ESG rating ค่อนข้างดีนะครับ 30% แล้วก็ 70% เนี่ยเป็นตราสารหนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นกลุ่มเติบโตนะครับหรือความเสี่ยงได้สูงเราก็ยังชอบตัว KUSA อยู่นะครับกับ KG Select ที่เป็นคลาส RMF KG Select เนี่ยไม่มีคลาส
พี่พิชัยครับเราแบ่งนิดนึงพอดีเสียงมัน
SSF
delay ขออภัยนะครับว่าคือรอบนี้เราซื้อได้อธิบายก่อนอธิบายใหม่ก่อนเลยเราซื้อได้กี่แสนนะแล้วพี่พิชัยคิดว่าซื้อ ESG ในไทยเท่าไหร่ซื้อต่างประเทศเท่าไหร่ดีแนะนำยังไงดีครับ
โอเคถ้าเป็นกองปกติ SSF RMF บวกกับ Provident Fund เนี่ยไม่เกิน 500,000 นะครับที่ Top up ขึ้นมาก็คือ
อืม
300,000 ในกองไทย ESG นะครับถ้าแบ่งซื้อเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าอายุยังน้อยต่ำกว่า 45 เนี่ยจะเน้นหนักในกองทุน SSF กับไทย ESG เป็นหลักดีกว่านะครับ
อืม
เพราะว่า RMF เนี่ยจะต้องถือจนอายุ 55 ปีขึ้นไปถึงจะขายได้นะครับ
ครับ
แล้วก็กองหุ้นนะครับที่เป็น Satellite ก็จะเป็นกอง K เวียดนาม K อินเดียแล้วก็ตัว G Infra Global Infra นะครับโดยสรุปก็คือจะมีในเรื่องของ รายการนะครับตัว KS for Fun ที่เราออกอากาศไปวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับอาจจะไปย้อนดูได้นะครับก็คือจะอธิบายรายละเอียดในกองทุนที่ผมแนะนำมาทั้งหมดนะครับแล้วก็มีคุณนุ่นณัฐาจาก KA เนี่ยมาอธิบายกองตัวไทย ESG ด้วยนะครับว่าทำไม performance เราเนี่ยติดอันดับ 1 2 3 มาตลอดนะครับแล้วก็เป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องของตัวไทย ESG ด้วยนะครับ
โอเคนะครับถ้าใครสนใจก็ฝากติดตามเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัว KS for Fun เพิ่ง on air ไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้ขอบคุณทางพี่วิชัยมากครับ
ครับสวัสดีครับ